1 2 3 สวัสดีนะครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com นะครับ รายการดวงชะตา นะโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ นะครับคำพยากรณ์ต่างๆเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยนะครับ อย่าง Delivery นะ ช่องทางการติดตามคำพยากรณ์ต่างๆ ก็ใน YouTube ใน Facebook ใน LINE นะครับ ใน Twitter นะ แล้วก็ใน อะไรต่างๆนี่แหละ บนโลกโซเชียลต่างๆนะครับ บริการด้านอื่นๆนะ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาบุคคลก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะครับ ก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีเรื่องที่จะมาแจ้งให้ทราบสักเรื่องสองเรื่อง นะครับ ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะ ของหลายๆคน นะครับ ชะตาชีวิตเนี่ยนะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับ บางคนที่อาจจะ ไม่ค่อยมีเงินนะ ถ้าถูกลอตเตอรี่ไปก็มีโชคลาภชะตาชีวิตบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลง นะ จากคนธรรมดากลายเป็นมหาเศรษฐของเศรษฐีได้นะครับ ก็ถือว่าดีในดวงชะตา นะร่ำรวยไปเลย นะแต่ถ้าบางคนนะแบบบอแบใช่ไหม แต่ภาษาจีนนะบ่มีไก่บ่มีไก่ดอกอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนโชคดีและมีความสุข นะครับ ถ้าใครกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube นะให้กับอาจารย์แล้วก็กดแชร์คลิปของอาจารย์เยอะๆ คุณจะได้ก้อนเงินก้อนทอง นะครับ ได้ไปเลยเหมือนกับเป็นโชคลาภประสบผลความสำเร็จ ก็ขอให้คุณ ถูกนะซื้อลอตเตอรี่ก็ถูก นะครับ แล้วก็ ใครนะครับที่สนใจนะที่จะบูชาดวงนะโมพุทธายะนะครับเสริมดวงชะตาราศีอันเป็นมงคล นะก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะครับนะหลายคนที่ติดต่อมาบูชาไปแล้วก็มีโชคลาภ นะครับหลายคนนะไปเสี่ยงโชค ลอตเตอรี่ต่างๆก็ถือว่าดีนะครับแต่เป็นต่างประเทศนะฮานอยเขาบอกอย่างนี้นะ บางคนก็ได้บ้างบางคนก็ ไม่ได้บ้างมันก็แล้วแต่โชคชะตาของแต่ละคนเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำบุญเยอะๆนะครับ บุญเนี่ยมันจะบอกได้ นะดวงนะโมพุทธายะของอาจารย์เนี่ยดีนะครับคือหลายคนไปเนี่ยส่วนใหญ่นะมีโชคลาภทันทีเลย นะครับ ก็เอาไปปฏิบัติเอาไปสวดมนต์นะครับแต่ถ้าบางคนไม่ได้แสดงว่าดวงคุณเนี่ยมีกรรมมากกว่าบุญ ถ้าคุณมีบุญมากกว่านะคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ นะครับ ดวงนะโมพุทธายะเนี่ยเหมาะสำหรับ คนที่ทำค้าขาย นะครับนะธุรกิจนักเสี่ยงโชคเจ้ามือหวยเนี่ยเจ้ามือหวยเนี่ยดีมาก <laughs> โอเค นะครับแล้วก็ เรื่อง ID Line ของอาจารย์คุณเห็นไหมบนหน้าจอเนี่ย มันจะมี @syf124p แล้วก็ 1556569 นะครับสงสัยซะเหลือเกินนะอาจารย์ก็เอาขึ้น QR code ให้แล้วตั้งแต่ต้นคลิป นะครับบางคนบอก แอดไปแล้ว พิมพ์ ID ไปแล้วไปติดรูปคนอื่นเอ๊ะงงนะไปติดรูปผู้หญิงใส่เสื้อลาย ผู้หญิงใส่เสื้อลาย คิดเพลงไม่ออกไง คุณพิมพ์ยังไงอ่ะเดี๋ยวทีหลังอาจารย์ต้องขยายให้มันใหญ่ขึ้น นะครับแสดงว่าไปเนี่ยผิดที่ผิดทางเลยนะ ไม่มีนะครับ มีไลน์ของอาจารย์มีไลน์เดียวมี2ไลน์ นะไลน์ธรรมดากับไลน์แอดนะครับแต่ไม่ใช่ท้องไลน์นะคนละอย่างกันนะ โอเคนะครับสำหรับดูดวงชะตาในวันพุธนี้ นะครับเลขนำโชคเลขโชคลาภของอาจารย์อาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วนะครับทำคลิปแยกไป เดี๋ยวอาจารย์ก็จะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าใครยังไม่ดูคุณก็ไปกดดูได้ นะครับแต่นะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีเลขพิเศษให้ เดี๋ยวจะให้อีกสัก2เลขแล้วกันแล้วแต่นะ ดวงชะตาประจำในวันพุธที่1กรกฎาคม2563นะครับ ขึ้น12ค่ำเดือน8ปีชวดตามปฏิทินโหร นะครับถ้าปฏิทินบ้าน ยังเป็น ขึ้น11ค่ำอยู่ นะคุณไปดูปฏิทินคุณ นะครับอาจารย์ก็ได้ขึ้นไว้ให้หน้าจอให้คุณไปอ่าน นะการคนถาม นะครับหลายคนชอบถาม นะก็ดูไปตาม นั้น นะครับ ของอาจารย์เป็นขึ้น 12 ค่ำแล้วนะ ห้ามทำการมงคลนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันอุบาทให้ฤกษ์ไม่ได้นะครับนะวันอุบาทไม่ดีนะมีแต่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็สำหรับ ผู้ที่ ฝันในขึ้น 12 ค่ำ ความฝันในขึ้น 12 ค่ำความฝันจะตรงกันข้ามถ้าฝันดี ก็ จะดีนะครับฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีสลับกันเข้าใจไหม <laughs> งง ฝันดีเป็นร้ายฝันร้ายเป็นดี นะ ได้ดูชะตานะครับสำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่นะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้นุ่งผ้า คุณมาแก้ผ้าดูนี่นะไม่ดีนะนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับมีทุกข์ <laughs> มีสุข มีสุขมาก สระหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาทตัด เล็บวันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธ มีสิริสวัสดี นะโอเคนะครับ มาถึงเสี่ยง CMC ประจำวันกันก่อน CMC ประจำในวันนี้ได้ใบที่55นะครับตอนแรกนี่เสียงมานะ55เอ๊ะ หัวเราะอีกนะ <laughs> CMC หัวเราะอาจารย์นะ โชคลาภ นะครับโชคชะตาของท่านเนี่ย ในช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง นะครับอยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงและรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับจึงจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ สิ่งที่ท่านคาดหวังหรือปรารถนาถ้าหากไม่มากจนเกินไปคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวัง นะครับ นะ ในด้านความรักหากท่านและคนรักคู่ครองมีความจริงใจต่อกันก็จะพบกับความสุข นะครับธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้ค่อนข้างลำบากแต่ก็มีช่วงเวลาที่ดี นะครับที่ท่านจะได้รับผลประโยชน์บ้าง ในด้านการงานท่านจะต้องมีผู้มีอำนาจ มาช่วยแนะนำถึงจะดี คะแนนสอบในวันนี้ถือว่าอยู่ในระดับกลาง กลางๆนะครับปานกลางเท่านั้นในดวงชะตาคุณ โอเคนะมาถึง ช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับในดวงชะตาปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับ ต่างๆเนี่ยดาวพระจันทร์ ก็จะย้ายราศีนะครับดูตามรูปดวงดาวบนหน้าจอเลยนะ <coughs> ดาวจันทร์เนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ราศีพิจิก นะครับช่วงเวลา สองทุ่มสามสิบ นาที นะตำแหน่งเป็นนิจเป็นจันรู นะครับไม่ดี นิจจันมีโรคลิบทรัพย์ชิบหายมีเมียร้ายกาลีอับปีชั่ว นะครับไม่ดีความรักก็ไม่ค่อยดี นะ ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ดาวจันทร์ก็สู่ก็มาทับชาวราศีพิจิกเล็งชาวลัคนาราศีพฤษภ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับแล้วก็จะมีลาภปากด้วยเช่นกัน นะแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับแฟนคุณอาจจะมี กิ๊กได้นะระวังหน่อย นะครับ โอเคในดวงชะตามาเริ่มต้น เลยนะครับ สำหรับดวงชะตาของ ตามวันเกิดนะ จะมาเริ่มสำหรับคนที่ไม่ดีก่อน นะครับคนที่ไม่ดีก่อนเลยเนี่ยนะครับก็คือคนที่เกิดในวันอังคาร นะครับคนเกิดในวันอังคารเนี่ย แล้วก็ ชาวราศีเมษ นะครับ เอ๊ะ คอม error เอ๊ะมันเป็นอะไรวะเนี่ย พับ โอเค นะ มาเริ่มต้นที่ชาวคนที่เกิดในวันอังคาร ครับคนเกิดในวันอังคารเนี่ยชาวราศีเมษแล้วชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับโดยชะตาคุณเนี่ยนะในวันนี้ ผู้ชายที่เป็นคนที่ผิวสองสีรูปร่างท้วมพูดจาไม่ค่อยเพราะ นะครับหรือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีลักษณะดังกล่าวจะสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับเจ้าชะตา นะครับ เพราะความมุ่งมั่นนะที่จริงจังมาก ของเจ้าชะตาที่มากเกินไปเนี่ยในบางครั้งก็ไปละเมิดสิทธิของบุคคลอื่น นะครับหรือเพราะใช้คำพูดที่ไม่ค่อยรู้จักกาลเทศะ นะของเจ้าชะตาจะนำพามาซึ่งความเดือดร้อนเสียหายได้ ให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ เครื่องจักรนะครับเครื่องยนต์ต่างๆนะให้ดีนะครับ คนที่เกิดในวันอังคารก็ต้องระมัดระวังชาวราศี เมษแล้วก็พิจิก นะครับระมัดระวังเงินหายด้วย นะครับในดวงชะตาของคุณชาวราศีเมษในดาวประจำตัวคุณเนี่ยยังอยู่ในภพ วินาศ นะครับดาวการงานก็ยังเป็นเกษตรอยู่ นะในดวงชะตาของคุณแต่คุณก็จะมีภาระความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นที่ดีในดวงชะตา ในด้านการเงินนะครับวันนี้คุณก็มีโอกาสได้เงิน ชาวราศีเมษ นะครับ มีโอกาสได้เงินได้ทองนะครับแล้วก็จะมีรายจ่ายนะส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดาวประจำตัวเนี่ยตนุไปอยู่ในภพปุตตะ มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่ง ตัวเองให้ดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้น นะครับในด้านการงานเนี่ยดาวพระอาทิตย์ยังอยู่ที่ภพมรณะ คุณก็ต้องระมัดระวังการงานของคุณต่อเนื่องต่อไป นะครับอาจจะเหนื่อยมากนิดก็ต้องอดทนนะครับส่วนในด้านการเงินเนี่ยพฤหัสบดีของคุณก็ไปอยู่ในภพศาสตร์ชะ นะครับมีเกณฑ์การรายจ่ายกับสังคมหรือภาษีต่างๆด้วยเช่นกันนะของชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับดวงชะตาในวันนี้ โอเค ต่อมาถึงคนที่ ดีที่สุดในวันนี้นะครับ คนที่ดีที่สุดในวันนี้ก็คือคนที่เกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับ คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยนะแล้วก็ชาวลัคนาราศีกุม นะครับวันนี้คุณจะมีโชคลาภมีโอกาสที่รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆหรือความศรัทธาความเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะครับหรือในทุกๆเรื่องจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์แล้วก็จะรับผลตอบแทนที่ดีให้กับเจ้าชะตาด้วย นะครับถือว่าคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนถือว่าดีแต่คุณจะอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึง มีภาระความรับผิดชอบเยอะ นะครับคนเกิดวันพุธกลางคืน นะส่วนชาวลัคนาราศีกุม ในดวงชะตาคุณเนี่ยในด้านการงานเนี่ยดาวอังคารเนี่ยยังอยู่ที่ราศีมีน นะครับในภพการเงินหมายถึงได้เงินจากการงาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังนิดนึงคุณมีเรื่องเสียเงินด้วย นะครับมีเรื่องเสียเงินการงานก็มีอุปสรรค เพราะดาวการงานวันนี้ของคุณไม่ค่อยดี นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็มาจากในเรื่องงาน นะครับการทอนเงินการอะไรคุณก็ดูให้ดี นะครับเดี๋ยวจ่ายผิดไปก็ยุ่งเลยนะเข้าเนื้ออีกนะครับ ส่วนในด้านความรักของคุณนะครับดาวอาทิตย์ก็อยู่ที่ราศีเมถุนนะคนรักคู่ครองก็ อาจจะมีเกณฑ์การแต่งตัวก็ถือว่าดี นะครับศัลยกรรมต่างๆนะ การเงินก็ยังพอได้นะครับชาวลัคนาราศีกุมนะ ต่อมานะครับก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ และชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย ดาวอาทิตย์วันนี้ เป็นอุตสาหะ นะครับหมายถึงเนี่ยนะดวงชะตาคุณเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อย กับปัญหาต่างๆที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว จนแทบตั้งตัวไม่ทัน นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์แล้วก็ชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยให้ระมัดระวังความขัดแย้ง นะครับปัญหา นะเรื่องผิดใจกันนะครับแต่การเงินคุณก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามานะครับส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดาวประจำตัวนะครับยังอยู่ในภพลาภะก็ยังมีโอกาสที่จะมีโชคลาภและความสำเร็จแต่วันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษ นะครับในดวงชะตาของคนชาวราศีสิงห์ในด้านการงานนะครับดาวศุกร์ยังเป็นเกษตรอยู่ งานยังมีความมั่นคงดีไม่ได้มีปัญหาใดๆ นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับแต่คุณวันนี้คุณก็จะมีความรับผิดชอบมีความจริงจัง ในด้านการงานเพิ่มมากขึ้น นะครับหรือคุณจะต้องใช้ทักษะหรือความรู้ ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับของคุณเนี่ย ให้เป็นประโยชน์ถึงจะดีในดวงชะตาของคุณ นะ โอเคต่อมานะครับคนที่เกิดในวัน จันทร์นะ <coughs> คนที่เกิดในวันจันทร์ นะครับดวงชะตาของคุณในวันนี้ กับชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะครับ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีลักษณะ นะครับเหมือนกันเป็นคนที่เรียบร้อยให้การช่วยเหลือสนับสนุน นะครับในทุกๆด้าน นะครับให้กับเจ้าชะตา ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยจะเป็นคนที่รูปร่างออกจะผอมบาง ใบหน้ารูปไข่ นะครับผิวขาวหรือขาวเหลืองคุณก็ลองมองดูแล้วกันนะครับคนเกิดในวันจันทร์แล้วก็ชาวลัคนาราศีกรกฎ นะคนเกิดวันจันทร์นะครับคือการงานของคุณเนี่ยก็มีนะครับแต่รายได้รู้สึกว่าอาจจะน้อยนิดไปนิดนึง ไม่ค่อยเต็มที่มากนัก นะครับความรักก็ห่างเหิน นะส่วนคนชาวราศีกรกฎ นะครับในด้านการงานเนี่ยดาวอังคารของคุณเนี่ยยังอยู่ในภพสุภะ วันนี้เรามาระวังการถูกใส่ร้ายใส่ความนะครับการงานมีอุปสรรคปัญหามีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น นะครับส่วนในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยยังอยู่ที่ราศีเมถุนนะครับคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง นะแต่ขอให้คุณอดทนให้มากนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจด้วยนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะในดวงชะตาคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ กลางวัน นะครับคนเกิดในวันพุธกลางวันกับชาวราศีเมถุนแล้วก็ชาวลัคนาราศีกันในวันนี้ นะครับโดยชะตาเนี่ยเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุยกับสังคมคนรอบข้างเพิ่มมากขึ้น จะมีเกณฑ์การทำสัญญาเอกสารต่างๆนะครับในดวงชะตาของคุณ คนเกิดในวัน พุธเนี่ยนะครับวันนี้คุณจะมีความรับผิดชอบระมัดระวังในทุกๆอย่างทุกๆฝีก้าวในการทำงานคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานการเงินความรักคุณก็ระมัดระวังดีนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆส่วนชาวราศีเมถุน นะครับชาวราศีเมถุนวันนี้บ่งบอกถึงคุณจะมีความเครียด มีความกังวลคิดมากในหลายๆอย่าง นะครับในด้านการงานของคุณเนี่ยดาวพระพฤหัสบดียังอยู่ที่ราศีมังกรในภพมรณะ ยังมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่ต่อเนื่องคุณต้องอดทนให้มาก ความรักของคุณก็ไม่ค่อยดีนัก นะครับ ในดวงชะตาของคุณนะส่วนในด้านการเงินนะครับดาวจันทร์เนี่ยอยู่ที่ภพปุตตะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรบริวาร นะครับในดวงชะตาของคุณนะแต่บุตรบริวารในวันนี้ของคุณดีไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ นะครับแต่อาจจะดื้ออะไรไปบ้างนะในดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันระวังอุบัติเหตุ ลื่นหกล้มในดวงชะตามีเรื่องเสียเงินเสียทอง นะครับต้องระมัดระวังให้มาก ดาวพุธของคุณเนี่ยอยู่ที่ในภพสุภะคุณก็มีโอกาสที่จะสมหวังทำธุรกรรมกับผ่าน นะครับเครดิตก็ดีในเรื่องการเรื่องงานการเงินก็ดีครับ นะความรักของคุณก็อยู่ในภพปุตตะ นะในดวงชะตาคุณก็มีโอกาสที่จะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะครับพบคนรักคู่ครองซึ่งมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ด้วยเช่นกันนะของชาวลัคนาราศี เมถุนนะครับ การใช่กัน ต่อมานะครับ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนเกิดในวันพฤหัสบดีนะครับชาวลัคนาราศีธนูและชาวราศีมีนนะครับ ในดวงชะตาคุณเนี่ยสังคมคนรอบข้างใช้ความศรัทธาเชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตา ส่งผลให้มีชื่อเสียงมีเกียรติยศดีขึ้น นะครับโดยชะตาของคุณในวันนี้ นะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับคุณก็ต้องใส่ใจนะครับในการดูแลเอาใจใส่ในสิ่งต่างๆนะทั้งภาระความรับผิดชอบกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถ้าใครจะประจบประแจงผู้ใหญ่ทำได้เลย ดีแน่นอน นะครับคือความกตัญญูเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว <laughs> นะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับผู้ใหญ่ก็จะดีกับคุณในดวงชะตา ชาวราศีธนูนะครับ ดวงคุณเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีอยู่ในภพการเงินคุณก็มุ่งมั่นที่จะหาเงินหาทองต่างๆนะทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะครับดาวพุธในดวงชะตาก็เป็นอริ มีอุปสรรคคุณก็ต้องอดทน ในการทำงานให้มาก นะครับระมัดระวังการติดต่อสื่อสารด้วยเช่นกันนะครับการพูดไปแล้วผิดหูมีปัญหา นะช่วงนี้ก็พยายามทำด้วยตัวคุณเองให้ดีนะครับร่วมหุ้นส่วนกับใครไม่ได้ นะของชาวลัคนาราศีธนูนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนวันนี้คุณจะมีปัญหาอุปสรรคมีคนแข่งข้อ นะครับหรือไม่ค่อยฟังคุณสักเท่าไหร่นะระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหากับบริวาร นะครับในดวงชะตาของคุณ ในด้านการงานเนี่ยนะครับดาวพระพฤหัสบดีอยู่ในภพลาภะคุณก็จะมีโอกาสโชคลาภในด้านการทำงาน นะครับสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จมีเครดิตที่ดี ในด้านการเงิน นะครับดาวอังคารก็ยังกุมลัคนาอยู่ นะ ระมัดระวังมีดบาดกระดาษบาดนะครับอย่างที่บอกคุณจะมีปัญหามีเรื่องไงกาลีกุมรักให้คุณระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นได้ นะของชาวลัคนาราศี มีนนะครับ ต่อมาคนที่เกิด ในวันศุกร์ นะ คนเกิดในวันศุกร์ชาวลัคนาราศีตุลนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยนะครับดวงชะตาของคุณในวันอยู่ในจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในวันนี้ คุณจะมีรายได้ที่ดีเข้ามาเพิ่มมากขึ้น แม้การเงินบางส่วนยังไม่ตกถึงมือของเจ้าชะตานะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นการสั่งจ่ายเช็คล่วงหน้า ซึ่งยังไม่สามารถจะขึ้นเงินก็ได้ แต่เจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะได้เงินนั้นแน่นอน นะครับแม้อาจจะช้าหน่อย นะครับหรือเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัวหรือการปรุงเสริมเติมแต่งร่างกายของคุณให้ดูดีขึ้นและทันสมัยส่งผลในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยวันนี้คุณอาจจะใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะครับไปในทิศทางที่ดีการนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ต่างๆก็จะประสบผลความสำเร็จ นะครับได้รับการยอมรับที่ดีชาวราศีตุลนะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็ยังอยู่ในภพมรณะ แต่เป็นเกษตร นะครับ แต่ก็ จ่ายแรงอะ พูดตรงๆนะเก็บทรัพย์มาอยู่ชาวราศีตุลคุณต้องใช้ความอดทน นะครับสิ่งที่คุณมีคือ ผู้ใหญ่พ่อแม่ นะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหลังคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมดวงชะตาคุณอยู่ ขอให้คุณตั้งใจ นะครับไม่ต้องกังวลคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาคุณอยู่อย่างแน่นอนนะครับในด้านการเงินคุณจะมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง นะมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่องแต่ก็ วันนี้อาจจะจ่ายน้อยลง นะครับในบางอย่าง นะในดวงชะตาของคุณ ส่วนในด้านการงานจันทร์กุมรักครับดวงคุณเนี่ยจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนผู้หญิงช่วยเหลือคุณ นะจำไว้เลยหรือถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นคนที่ลักษณะคล้ายๆกับผู้หญิง นะครับบางคนบอกตุ๊ดได้ไหม <laughs> ไม่รู้ว่าคุณไม่ใช่ ลักษณะคล้ายๆกันนะ คำถามบางคำถามนะ ต่อมา ชาวราศีพฤษภ นะครับชาวราศีพฤษภในวันนี้คุณจะคิดมากทำอะไรก็ติดขัดมีอุปสรรคไปหมด ไม่ค่อยจะได้ดังใจ นะครับในดวงชะตาของคุณในด้านการเงินเนี่ยดาวพุธของคุณเนี่ยยังกุมรักอยู่มีโอกาสได้เงิน นะครับคุณติดต่อเรื่องเงินเรื่องทองอะไรในวันนี้ก็จะได้ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ นะครับดาวพระราหูก็ยังอยู่ในภพการเงิน นะ ได้เงินจากการงาน นะครับวันนี้ถือว่าการงานคุณโดดเด่นนะสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จที่ดีของชาวลัคนาราศี พฤษภ นะครับในดวงชะตา ต่อมานะคนที่เกิดในวันเสาร์ นะครับคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยแล้วก็ชาวลัคนาราศีมังกร นะในดวงชะตา คนเกิดในวันเสาร์และมังกรนะครับวันนี้ ให้คุณระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บต่างเก่าๆนะครับ ที่เคยเป็นเนี่ยนะไปที่เคยเป็นเนี่ยมันมีโอกาสจะกลับมาเป็นอีก หรือโรคเก่าจะกำเริบได้นะครับระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับโรคกระดูกปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้ หรือชีวิตของคุณเนี่ยมีเกณฑ์การโยกย้ายหลักฐานถิ่นฐาน นะครับไปต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัด ก็ได้ในดวงชะตาของคุณ นะครับ คนเกิดในวันเสาร์วันนี้นะคุณก็จะมีความสุขกับครอบครัวดี นะครับไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็มีรายได้เข้ามานะครับคนที่เกิดในวัน คนที่เกิดในราศีมังกร นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยดาวในด้านการงานศุกร์เนี่ยนะครับก็เป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะ วันนี้การงานคุณถือว่ามีความมั่นคงดี นะครับบริวารของคุณก็ดีไม่ได้มีอุปสรรคหรือปัญหาใดๆนะครับในด้านการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่องแต่โชคลาภก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับวันนี้คุณอาจจะไม่ค่อยที่จะมีสง่าราศีมากนักชาวราศีมังกร นะครับแต่ขอให้คุณปล่อยวางให้ไปทำบุญปล่อยสัตว์ นะครับปล่อยปลาปล่อยนก นะ ถือว่าเป็นการทำบุญแก้เคราะห์แก้ภัยดีในดวงชะตาคุณในวันนี้ของชาว ลัคนาราศีมังกรนะครับในดวงชะตาคุณ โอเค ต่อมานะอันนี้ดูดวงชะตา นะครับของราศีอะไรเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมา จับไพ่ให้นะครับ พิเศษให้ สำหรับแฟนคลับนะครับ ของหมอฤทธิ์ผ่าดาว ทุกๆวันไป นะในดวงชะตา ใบแรก นะครับ ใบที่หนึ่งนะ เห็นไหมเนี่ย ชึบใบที่สอง ชึบ ใบที่สาม นะครับ ให้คุณเลือก นะให้คุณเลือกนะ เดี๋ยวให้เวลาทำ สติคุณหน่อยนะ สัก10 วิ โอเคครบแล้ว นะรีบมีนัด <laughs> สำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่งนะครับจากทางซ้ายนะ ใบที่หนึ่งคุณได้9ถ้วย นะครับ นะใครเลือกใบที่หนึ่งคุณเห็นหรือเปล่า นะ9ถ้วยนะครับคือดวงชะตาคุณในวันนี้ก็มีความสะดวกสบายดีมองโลกในแง่ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆ นะครับการประกอบธุรกิจของคุณเนี่ยถ้าใครทำร้านอาหารอุปโภคบริโภคร้านขายมินิมาร์ทอย่างที่เคยบอกถือว่าดีนะครับในดวงชะตาการเงินก็มีรายรับรายจ่ายเข้ามานะครับเรื่อยๆ นะแต่ดวงชะตาคุณก็ไม่ค่อยได้ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยมากนัก ในด้านความรักก็ให้ระมัดระวังปัญหา รักซ้อนนะในดวงชะตาคุณนะครับอาจจะมีพ่อไม้แม่ไม้ นะมาติดพันคุณได้นะครับหรือมีแฟนแล้วประมาณนี้นะ ต่อมากองที่2ในวันนี้นะครับ กองที่2ในวันนี้ได้ฟ้า เด็กถือถ้วย เพราะฉะนั้นในดวงชะตาวันนี้คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะครับมีอารมณ์ น่ารักดีนะครับพูดจาตรงไปตรงมา อาชีพการงานเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงนะครับถือว่าดีการเป็นช่างแต่งหน้าหรือการออกแบบของสวยๆงามๆเนี่ยถือว่าดี นะครับการเงินก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นักนะครับยังใช้จ่ายเงินอย่างสนุกสนาน ในดวงชะตาแต่ก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับความรักของคุณเนี่ยมีแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปอ่ะดวงชะตาคุณ ก็ไม่ได้รีบร้อนนะครับไม่ควรเร่งรีบนะในด้านความรักของคุณนะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่3ใบที่3ฟุ้งคุณได้เดอะซัน ดีมากเลย นะครับแสดงถึงบ่งบอกถึงความสำเร็จไงโอกาสที่ดีในชีวิตของคุณ นะครับคุณจะรับชัยชนะนะเฉพาะโชคลาภของคุณมาเยือนแล้วในวันนี้ การงานถ้าใครตกงานอยู่จะได้งานทำ นะครับธุรกิจคุณติดต่อกับผู้ใหญ่ก็จะประสบผลความสำเร็จนะ แล้วก็ในด้านการเงินก็เรื่อยๆนะครับถือว่าดี นะถ้าใครยังโสดอยู่มีโอกาสมีความรัก นะครับพบรักสูงสำหรับคนที่พบมีคนรักแล้วก็มีโอกาสได้แต่งงานกัน แล้วก็มีโอกาสมีบุตรมีลูกนะ โอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายไปก่อนนะโดยภาพรวมในดวงชะตาทั้ง12ราศี นะครับก็ขอให้ แฟนข่าวของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนโชคดีและมีความสุข นะครับเดี๋ยว ให้เลขไปสักสองเลขแล้วกันนะรอแป๊บนึง เอาเลขไปก่อน เลขนำโชคเพิ่มเติม ในวันนี้นะครับจะได้เลขอะไรนะ ฟ้า ฟ้า เลขที่ออกเลข 73เห็นไหม73นะ เลขที่ออกอีกเลขคือเลขฟับ65 65นะครับโอเค ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ